สวัสดีค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ดังนี้ค่ะ
ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีพายุฝนฟ้าคะนอง มีลมกรรโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ยอดดอยอุณหภูมิ 7-15 องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศ PM 2.5 อยู่ที่ 35-38 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 51-120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 46-195 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ จุดความร้อนสะสม 17 จังหวัดภาคเหนือ พบ 661 จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ 266 จุด เขตสปก. 49 จุด ป่าสงวน 283 จุด ริมทาง 1 จุด พื้นที่การเกษตร 39 จุด ชุมชนและอื่นๆ 23 จุด ส่วนการปฏิบัติงาน รองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ณ ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ทำการลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในพื้นที่ฐานปฏิบัติการต่างๆ จำนวน 5 ฐานปฏิบัติการ ได้แก่ ฐานสิงขอน 2 ฐานไม้ลัน ฐานธนาควาย ฐานหานเด็ด และฐานช่องทางน้ำเพียงดิน รวมทั้งประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่า ณ บ้านผาแดง บ้านปางปอน อำเภอปางมะผ้า และบ้านหมอกจำแป้ อำเภอเมือง พร้อมร่วมกับประชาชนทำแนวกันไฟ ณ บ้านสวยอู อำเภอเมือง และบ้านดอยคู อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน มณฑลทหารบกที่ 32 และชุมชนจิตอาสาพระราชทาน ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจสอบจุดความร้อน บริเวณบ้านไร่ศิลาทอง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง และได้ร่วมกันทำแนวกันไฟกับประธานชุมชนบ้านผาลาด และประชาชน บริเวณป่าสงวนแห่งชาติแม่จาด พร้อมประสานการปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ จิตอาสาหมู่บ้าน และชุดเหยี่ยวไฟ ตรวจแนวกันไฟบริเวณพื้นที่บ้านผาลาด อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง มณฑลทหารบกที่ 33 ประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้ง อันตรายที่เกิดจากฝุ่นควัน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ 3 จังหวัดเชียงใหม่ ชุดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน รวมถึงชี้แจงประกาศจังหวัดตาก เรื่องการห้ามเผาเด็ดขาดในห้วง 60 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 30 เมษายน 2564 ผ่านหอกระจายเสียงประจำหมู่บ้าน ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก กอรมนจังหวัดน่าน แจ้งผลดำเนินงานของหน่วยงานทางปกครอง อำเภอแม่จริม ลงตรวจสอบเพลิงไหม้กองข้าวโพดของราษฎร บ้านบวกแรด ตำบลหมอเมือง อำเภอแม่จริม โดยสาเหตุอาจเกิดจากการวางเพลิง กอรมนจังหวัดพิษณุโลก แจ้งการดำเนินงานการดับไฟป่าจำนวน 6 ครั้ง ในพื้นที่อำเภอนครไทยจำนวน 4 ครั้ง อำเภอชาติตระการ 2 ครั้ง และลาดตระเวนทำแนวกันไฟจำนวน 3 ครั้ง ที่สถานีควบคุมไฟป่าทุ่งแสลงหลวง สถานีควบคุมไฟป่าภูสอยดาว และศูนย์ส่งเสริมควบคุมไฟป่าภาคเหนือที่ 3 พิษณุโลก กอรมนจังหวัดลำพูนบูรณาการทุกภาคส่วนปฏิบัติการป้องกันแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 1.5 พร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกปฏิบัติการฉีดพ่นละอองน้ำสร้างความชุ่มชื้นในอากาศ จัดทำแนวกันไฟ การเก็บเศษกิ่งไม้ ใบไม้ เพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิง พร้อมการจัดตั้งจุดตรวจยานพาหนะที่ปล่อยมลพิษเกินกว่ากฎหมายกำหนดกอรมนจังหวัดสุโขทัยประสานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหง เจ้าหน้าที่ไฟป่าเขาหลวง เข้าตรวจสอบดับไฟในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตำบลนาเชิงคีรีอำเภอคีรีมาศและเข้าตรวจสอบดับไฟในเขตพื้นที่สปก.จำนวน2แห่งณตำบลนาขุนไกอำเภอศรีสำโรงและตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยพร้อมจัดชุดเดินเท้าเข้าดับไฟในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
หยุดเผาคุณช่วยได้มาร่วมช่วยกันดูแลป่าไม้และชีวิตไปด้วยกัน สู้